เปิดขั้นตอนการทำใบขับขี่สากลสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถไปต่างประเทศ ดูเซลเฮียเดียสรุปให้ ซึ่งใบขับขี่สากลแบ่งเป็น 2 อนุสัญญาก็คือ อนุสัญญาเจนีวา ที่มีอายุ 1 ปี ใช้ได้ใน 101 ประเทศทั่วโลก และอนุสัญญาเวียนนาที่จะมีอายุ 3 ปี สามารถใช้ได้ใน 84 ประเทศทั่วโลก ส่วนประเทศที่เข้าร่วมอนุสัญญาทั้ง 2 ฉบับ ก็จะมีสหราชอาณาจักร อิตาลี ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สวีเดน รวมถึงประเทศไทย ที่สามารถใช้ใบขับขี่สากลแบบอนุสัญญาเวียนนาเพียงฉบับเดียวได้ คุณสมบัติของผู้ขอใบขับขี่สากล ต้องได้รับใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคล ใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อส่วนบุคคล หรือใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว มาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี เราสามารถไปทำใบขับขี่สากลได้ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพพื้นที่ 1-5 และสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศสำหรับเอกสารที่ต้องใช้สำเนาหนังสือเดินทางเล่มที่ใช้ในการเดินทาง บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาใบขับขี่ส่วนบุคคล รูปถ่าย 2 นิ้ว สำเนาการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุล ทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่า และหนังสือมอบอำนาจกรณีที่ไม่ได้ไปด้วยตัวเองสำหรับค่าธรรมเนียมในการทำใบขับขี่สากลอยู่ที่ 505 บาท เคยไปเห็นคนรีวิวว่าทำแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวจริงไหม คอมเมนต์บอกหน่อย